สวัสดีครับวันนี้ผม ก็จะ มาเล่นแมปนี้กันแต่ ดูนะ นี่ไง เจ๋งปะล่ะอยากลองมั่ง ลองมั่งไหม ลองสิ ตบสิ เฮ้ยทำไมมันแต่งตัวเหมือนคลิปเลยล่ะ ถ้าเขาตบผมนี่ผมว้าว โอ้ my god น่าเชื่อจริงๆแต่จริงไม่ไทยแต่ โจ โจไทยโจ โอเค ไปกระโดดจึ๊บ จึ๊บ จึ๊บ มันมือไวจริงๆอ่ะ จริงมือโคตรไวอ่ะ ได้เล่นใหม่อีกแล้ว โถช่าง ทำไมเขาโหดจัง ไม่อยากให้เขาเล่นโหดอะ อึ๊บ ไว้ไม่โดนไว้กะ เขาถืออะไรอยู่อย่าบอกนะที่ตบ ผมไปเห็นคลิปนี้ไว้จุ๊บโอ๊ะไม่ได้อ่ะเกือบได้แล้วเมื่อกี้ นี่ปะ เริ่มใหม่กันทุกคนไม่ต้องซีเรียสอะไรมาก โอเค คือจุ๊บ จุ๊บจุ๊บ จุ๊บจุ๊บ อุ้ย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 เกือบตกเกือบตก ไว้เริ่ม อุ๊ย เฮ้ยมันไม่ทันจริงจริง จริง เกือบทันละ อ้าวไม่ตก เอาตกแล้วตกแล้ว เฮ้ย มันถึงได้ไง ไวเกินไม่ถึงไว เฮ้ย ขึ้นทางนั้นดีกว่าอย่างขึ้นทางนั้น เวลาผมขึ้นทางนั้นนะไม่ได้เลยมันจะตกตลอดเลย ไปไป โอเค จึ๊บ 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 ขึ้นเลยแบบนี้จึ๊บ จึ๊บ โดดกระโดดพาครัว อุ้ยจะตกจะตก ใหม่ก็ชอบ เพื่อน เกือบกระโดดได้แล้วทุกคน แต่ผมตกอีกแล้วอ่ะ โอเค จึ๊บ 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 อุ้ยเฮ้ย ผมไม่ตกอะทุกคน แกขอบคุณนะเพื่อน มันตบผมไม่ตกเลยเวลาเขาตบผมตกนะตอนผมไม่ลงคลิปนะ เขาตบผมตกอะ แต่ตอนนี้เขาตบผมไม่ตกแล้วอะ
อันนั้นแค่รถนั่นเอกสารไม่มีรถออกมานี่ออกมานี่
อุ๊ย เฮ้ยเป็นเทอะไรวะ ว้ายว้าย ว้าย กระจือ ไปไป ใครจะไม่รอดอ่ะใครจะไม่รอด ดู จังน่าสงสารลูกเกลือติโอ๊ย เกือบได้แล้ว จึ๊บ อาบน้ำกันเลยครับ โอเค จึ๊บ โอ๊ะอุ๊ย เวลาผมโดนกล่องนะ เวลาผมตกไปโดนนะมันจะให้ผมเสียเงินตลอดพูดจริง
ถ้ามีผู้ติดตามครบ 20 คน จะ จ่ายค่ายิงแอดให้
โอเคต่อไปก็จุ๊บ จุ๊บจุ๊บจุ๊บ ที่ผมถ่ายคลิปลง YouTube เนี่ย แล้วอ่ะ แล้วถ้า เดี๋ยวนะไม่เกี่ยวเรื่องนั้น <laughs> โอเคผมก็ไปแบบนี้ไง ไม่อยากมีอะไรให้ผม อยากดูเพื่อนๆโดนตบอ่ะ เอ๊ะ มาตบผมมาตบพี่ทำไมเนี่ยน้อง เอาไม่ตบเหรอ เอาไม่ตกไม่ตก ก็เคยอยากรู้เหมือนกัน ไป ไป ตายแน่ตกแน่ตกแน่ไม่รอดแน่ พาคนนั้นน่ารัก เกือบได้แล้วทุกคนแต่เกือบได้แล้วอ่ะ มัน เฉียนเฉียนมากเลยเฉียวเฉียน มันเรียกว่าฉิวเฉียดเร็วนะ อู้ กระเชือกมันกระตุก มันนี่คืออะไรอ่ะ เข้าร่วมเข้าได้ไหมเราก็เข้าไม่ได้ ทำไมอยู่นี่จะ โอเค อยู่นิ่งเลย ไป ไป จุ๊ย จุ๊ย คือตกคือตก จุ๊ยจุ๊ย โอ้ ตกอีกแล้วอ่ะโอ้ โถเอ้ย ไปเลยตรงเนี้ย ขอลืม ขอผมนิดนึง ท้องหัวใจจะวาย <laughs> ท้องผมมาดูได้ ปะก็พูดเล่นนะ หนูข้าวอื่นนะผมจะเล่น99คืนให้ทุกคนต่อ เพราะผมแค่ลงอันเดียวเองคลิปอะ ต่อไปผมจะบรรลงอีก99คืน ทุกคนหลายคนน่าจะเข้า Roblox มาแล้วก็เห็นได้ดูคลิป เลยเขาชอบเล่น99คืนอะไรแบบเนี้ยก็มีเพลงอะไรแบบเนี้ย <laughs> เป็นไม่รู้อะ ไม่รู้อะ ทุกคนผมผ่านสำเร็จแล้วผมผ่านได้แล้วอุ้ย จริง ไม่รู้ตัว ว่าผมผ่านได้แล้วอะ มา ต่อไปก็ขึ้นแบบนี้ จืบ เฮ้ยอุ้ย เกือบตกถ้าผมตกไปนะผม ไม่รอดแน่เฮ้ย จะโดนแล้ว เฮ้ยมันเหมือนมันเริ่มหายไปอะ ความจริงทุกคนน่าจะรู้นะแต่ผมไม่เห็นไงผมไม่เจอก่อน ไป โอ้ย ตกค่ะทุกคน โอเคผมน่า ต้องเริ่มใหม่นะ โอเคที่จริงแล้วมันมีนี้อยู่ปะ นี่ไงผมเพื่อสังเกตดูมันมีที่พักดูถ้าใครเหนื่อยมือแต่ผมไม่เหนื่อยมือนะ มันไม่พูดตอนจบทุกคนก็รู้แล้วไหมโอเค อึ๊บ เฉียดเฉียด ไป ไป อันนี้คือที่แกล้งคนเมื่อกี้ถ้าคนเมื่อกี้มาถึงผมไม่แกล้งหรอกผมใจดี ผมอยากทำแบบนี้อ่ะ ผูกตาเวลาเกิน ไป นี่มันจะหายไปใช่ไหมเออว่าละ คิดว่ามันไม่หาย หลายคนน่าจะรู้นะว่ามันหาย โอเคจุ๊บ โอ้โหบันไดก็หายเหรอผมเคยเล่นแล้วบันไดมันก็หาย หายทุกสิ่งทุกอย่าง ไปกระโดด โอ้อุ๊ยหุย เกือบชนะละ ไปเหลือแค่ขึ้น ต๊อก โอ้โหที่ผมขึ้นมาผมขึ้นสูงมาก เกือบตกถ้าผมตกไปผมไม่เหลือแน่ ไปผมไม่อยากตกไปเลยนะโอ้ย ผมตกอีกละ
เอาละ
โอเคต่อไปก็ขึ้น
มา แถว เลยเหรอวะ
อีกละ โอเค ไม่หายอ๋อต้องโดนตัวมันถึงจะหาย ไป มันต้องมีจังหวะอยู่นะถ้าผมไปดูกลางนานๆอ่ะ มันน่าจะครอบผมตายแน่ผมได้ไปเกิดใหม่ ผมไม่อยากเกิดใหม่ผมก็เลยต้องไม่ต้องหรอก นะมันต้องมีเวลาอยู่แล้วแหละ ทุกคนว่าไหม โอเค กระโดด ไม่หายเหรอ มันไม่หายอ่ะ ก็ดีแล้วมันจะได้ไม่ยากทีนี้ผมก็จะปวดมือบ้างแล้วเนี่ย หาย ปะเริ่ม อุ๊ยมันก็หายเหมือนอันนั้น มีแต่อันง่ายๆไม่มีอันยากๆมั่งเลยเหรอ ก็ว่าไปเองนะ บันไดมันก็เป็นแบบนี้แหละ หายไปหายไปมา ไม่หาย โอเค เมื่อกี้แบตโทรศัพท์ผมจะหมดนะ แบตโทรศัพท์ผมจะหมดผมรีบชาร์จเลย ไปกันต่อ โอ้ยหุย อุ๊ย